เราจะแจกไปเรื่อยแจกให้หมดนี้นะครับแต่ตอนนี้จะแจกพัดลมสองตัวก่อนนะครับเอาเอาเอาสนุกสนานกันไปก่อนอ่ะ ขอเชิญดีเจโอจาก เอฟ เอ็ม ร้อยหกจุด ห้าศูนย์หรือเปล่า ร้อยหกจุดศูนย์เมกะเฮิรตซ์จับแจกรางวัลหนึ่งชิ้นครับ คือพัดลมนะครับใครได้เอาไปเลยพัดลมราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท เอาโชว์โชว์หน่อยกล้องโชว์กล้องหน่อย กล้องทางโน้นกล้องทางโน้นเดี๋ยวจะให้ดีเจโอประกาศชื่อให้ด้วย ดีเจรูปหล่อเสียงดีครับ นะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไม้นี้ให้เลยโอเคครับเดี๋ยวอ่าน
อ่ะทำไมไม่มีสักตัวล่ะพี่ <laughs> โอ้ต้องปีน เออ เอาละครับวันนี้ทาง เสียงทิพย์ไฮเทคและก็เสียงทิพย์ Astar มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านให้เกียรติมาร่วมงาน ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าพี่
ครั้งแรกของ Samsung ที่สนับสนุนปีนี้นะฮะ
ครับผม
ยังมีครั้งต่อไปอีกนะ
ยังมีครั้งต่อไป
ครับผม
น่าจะมีอะไรดีๆมากกว่านี้อีก
ดีแน่นอนครับ
วันนี้ยัง สุดยอดนะครับ
ตรงนี้จะเป็นประเด็นในความสุขต่อไปครับ
การแจก ครับประเดิมด้วยประเดิมไทย
ตอนนี้อ่านเลยครับอ่านเลยครับอยาก
อ่านแล้วนะครับอ่านครับ
อยากตื่นเต้นแล้วล่ะครับใครจะได้พัดลมเครื่องแรก ผู้จัดการเอาพัดลมมาโชว์ผู้จัดการผู้จัดการนก Samsung เดี๋ยวใครได้ตอนนี้จะให้พิตตี้สาวสวยจากทางกรุงเทพนะครับของบริษัท Samsung มอบให้เลยนะครับ
เออ
โอเคเดี๋ยวโต้มาแล้วสาวสวย
ฟังรายชื่อนะครับ นายเชิดชัยวงศ์พุทธนะครับยังอยู่ในสถานที่แห่งนี้หรือเปล่าครับ
นายเชิดชัย
วงศ์พุทธนะครับ
วงพุทธ ซอยร่วมมิตร
นิตโย
ถนนนิตโยตำบลหนองญาติ
ครับผม
อำเภอเมืองนครพนมหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวเชิญน้องแอน
อ้าว
Astar เอาน้องแอนมาจับนี้ไว้ รางวัลอยู่ไหมครับคุณเชิด ชายนะครับเชิดชายนะครับ ถ้าเอามาใส่ได้เลยจังทันครับจังจับพัดลมอีกหนึ่งตัว
จับได้เรื่อยนะจับได้เรื่อย
อ่า รางวัลต่อไปนะครับพัดลมตัวที่สอง ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานบริษัทเสียงทิพย์นะครับขออนุญาตท่านสิทธิพรสิริวรเดชกุลมาจกสาวสวยนะครับ
ครับวันนี้ วันนี้เฮียเป็ดทั้งเดินทั้งนั่งนะ
ล้วงคูปองนะครับอย่าล้วงน้องเขานะครับ
<laughs>
เอา โอ้น้องอ้ำเนี่ยล้วงน้องอ้ำ
ครับ
พัดลมตัวที่สองครับ
ครับมอบโชคให้อีกนะครับสำหรับท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ
อ้าวเดี๋ยวโชว์เดี๋ยว ผู้จัดการท่านประธานใหญ่เดี๋ยวให้เสียงคิตตี้สาวสวยอ่านดีกว่า
กนิกา เขียวขำ
อืม
ค่ะ ที่อยู่ สิบเก้าทับสามสี่ ตำบลหนองแสง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมค่ะ
ครับยังอยู่ที่งานอยู่หรือเปล่าครับ
ครับก็คือคุณกันนิกา เขียวขำนะครับ อ อยู่ตำบลหนองแสงตำบลนี้กำนันชื่ออะไรครับตำบลหนองแสง
ไม่มีครับไม่มี
มันมันกินเงินเดือนกำนันไปเฉยเลยไม่รู้ใครบริหารนะกำนันไม่มีครับหนองแสง
เชิญนะครับถ้ามีรายชื่อเชิญเลยนะครับ
น้องแอนเอสตารับไว้นะครับนี่ผู้ที่โชคดีพัดลมเครื่องที่สองถ้าอยู่ที่นี่มารับได้เลยนะครับคุณกันนิกาเขียวขำหนองแสงแล้วก็คุณเชิดชัยนะครับอันนี้จับไปแล้วสองรางวัล
ครับ ครับ
นะครับขอบคุณน้องพิตตี้สาวสวยเดี๋ยวสักครู่จะให้พิตตี้ขึ้นสู่บนเวทีขึ้นเวทีเลยนะ
ขึ้นสู่ยอดยอดเสา
ขึ้นสู่ยอดเสาเลยนะตอนนี้ใครเขียนคูปองยังทันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะจับไปเรื่อยๆนะครับคูปองไว้นี่ก่อนนะฮะ
ครับเขียนมาเขียนมาเรื่อยๆนะ อ่าออกแล้วสองเครื่องนะครับ
สองเครื่อง ยังเหลืออยู่ทั้งหมด ให้มารับได้เลยนะครับคุณกรรณิกาถ้าอยู่นะครับคุณเชิดชัยถ้าอยู่นะครับถ้าไม่อยู่เจ้าหน้าที่จะ โทรไปน้องแอน Astar เดี๋ยวดูตูวิ่งทาง Astar Channel ได้นะครับ
ครับเรามีเบอร์โทรอยู่
เบอร์โทรน้องนุ้ยโทรตามทันทีเลยตอนนี้โทรแล้วนะนะโทรตามแล้วเราแจกกันให้เห็นนะครับแจกกันที่นี่ขอบคุณดีเจโออินเตอร์
นะฮะ
ดีเจบาโอนะครับ
ผมไม่ปล่อยแล้วใหม่
เอา เอ๊ะเป็นไหนผู้สาวสิได้ขึ้นห้านกัน
พอดีเลยวันนี้สมัครงานที่เอส
นะครับที่ทางบริษัท Samsung ได้มาสนับสนุนของทางบริษัทเสียงทิพย์ไฮเทคได้ส่งพริตตี้สาวสวยสองท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องแอร์และผลิตภัณฑ์ Samsung ในช่วงนี้ขอเชิญท่านพบกับพริตตี้สาวสวยทั้งสองท่านเลยครับขึ้นสู่
ยอดเสา
ยอดเสาขึ้นสู่เวทีนะครับ
อาตบมือดังๆให้หน่อยครับ
ปรบมือต้อนรับสาวสวยทั้งสองท่านเลยครับ
พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมกันอีกหนึ่งรอบเลยนะคะ และส่วนเมื่อกี้นะคะ ก็ได้เป็นเหมือนพิธีกรชายไปแล้ว เดี๋ยวตอนนี้พบกับหน้าที่ของเราเลยนะคะพิธีกรหญิงนั่นเอง
วันนี้พบกับพี่ ใช่แล้วค่ะ
และพวกเรานะคะเดี๋ยวขอแนะนำตัวกันอีกรอบหนึ่งเลยค่ะ พวกเรานะคะเป็นสองสาวจากทีมงานคาราวาน Samsung นั่นเองค่ะ
ค่ะ นินนะคะ
ลีน่าค่ะเดี๋ยวขอแนะนำตัว
ใช่แล้วค่ะพวกเรานะคะเป็นคาราวาน Samsung นะคะ วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนได้ทำการประชาสัมพันธ์นะคะ ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ วันนี้นะคะเจอเจอกันกับพวกเรานะคะ ที่จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ
นครพนมนั่นเองค่ะร่วมกับร้านเสียงทิพย์ไฮเทคนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่เราได้อยู่กับร้านเสียงทิพย์ไฮเทคแต่วันนี้รู้สึกว่าบรรยากาศจะคึกคืนกว่าเมื่อวานนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้มีโปรโมชั่นรางวัลใหญ่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นยังปิดถนนเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วรู้สึกว่าบรรยากาศเดี๋ยวข้างหน้ารู้สึกว่าดิฉันเหมือนเป็นนางสาวไทยเลยรักเด็กยังไงก็ไม่รู้นะ
หลา
<laughs> รักเด็กแล้วเห็นเด็กแล้วแบบมีแจกไอศครีมด้วย เมื่อกี้ได้ไปทานมาแล้วอร่อยมาก
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนั้นยังมีสนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็ยังมีให้ระบายสีด้วยเมื่อกี้ดิฉันก็ได้แอบไปร่วมแจมก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
สำหรับรุ่น Maldives Inverter ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีเทคโนโลยีประหยัดไฟเพื่อการนอนหลับที่ต่อเนื่องค่ะ และนอกจากนั้นนะคะก็ยังสามารถประหยัดไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ และและและยังประหยัดไฟฟ้าและลดเสียงจากการลดรบกวนได้อย่างดีด้วย นี่ก็คือ Maldives Inverter
ใช่แล้วค่ะ เรียกได้ว่าก็คือเครื่องทำอากาศเครื่องปรับอากาศจาก Samsung เนี่ยก็คือให้ความสบายไม่ว่าจะเป็นในการเย็นและที่สำคัญก็ในการประหยัดไฟ
ใช่
ไม่เป็นการรบกวนในการพักผ่อนของท่านอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับรุ่นที่สองนะคะ นั่นก็คือรุ่น โบราเคนั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็มีเทคโนโลยีประหยัดไฟเพื่อการนอนหลับที่ต่อเนื่องนะคะและนอกจากนั้นยังสามารถประหยัดไฟขณะที่คุณไม่ได้เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะได้สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะโอ้โหประหยัดไฟจริงๆขณะที่คุณไม่ได้เปิดเครื่องนะคะก็ยังสามารถประหยัดไฟได้ถึง
โอ้โห ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะนี่ก็คือรุ่นโบราเคนั่นเองค่ะและสำหรับรุ่นต่อไปนะคะนั่นก็คือรุ่น Vivaldi Inverter ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็มีคุณสมบัตินะคะที่ไม่แตกต่างกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะสามารถประหยัดไฟฟ้านะคะตอนกลางวันได้สูงสุดถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะกลางวันไม่พอนะคุณ
ยังมีกลางคืนอีก
ใช่กลางคืนก็ยังสามารถประหยัดไฟฟ้าได้สูงสุดถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะโอ้โห สุดยอดจริงๆถือว่าทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะเราสามารถประหยัดไฟฟ้าได้ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ
อ่า ใช่แล้วละค่ะ
นอกจากนั้นยังไม่พอยังมีแผ่นกรองกลิ่นคุณภาพสูงนะคะที่สามารถดูดซับกลิ่นควันบุหรี่หรือว่ากลิ่นสัตว์เลี้ยงของคุณได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะก็คือแอร์ของเรานะคะจะสามารถจะดูดซับกลิ่นควันบุหรี่หรือว่ากลิ่นที่คุณไม่พึงประสงค์นะคะดูดซับเข้าไปนะคะแล้วก็ให้ถ่ายเทมาเป็นอากาศที่บริสุทธิ์นั่นเองค่ะนี่ก็คือข้อดีของแอร์นะคะและนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีแผงทำความเย็นนะคะโดยที่เคลือบสาร silver nano ด้วยนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะสำหรับแอร์แค่เพียงเครื่องเดียวยังมีคุณสมบัติที่เยอะแยะมากมายนะคะนี่ก็คือรุ่น
ใช่แล้วค่ะ
Vivaldi Inverter นะคะ
ใช่แล้วค่ะ นี่ก็ผ่านไปแล้วถึง สาม รุ่นนะคะสำหรับรุ่นต่อไปเลยนะคะ เป็นรุ่นวิวาดี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นธรรมดาค่ะ ซึ่งไม่แตกต่างอะไรจากรุ่นวิวาดี้อินเวอร์เตอร์เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีในส่วนของนวัตกรรมการประหยัดไฟและเสียงเงียบ และที่สำคัญเนี่ยในการทำความเย็นอีกด้วยค่ะ และยังสามารถเพิ่มปรับโหมดระยะเวลานอนนั่นเอง หรือว่าระบบ auto Good Sleep Mode นั่นเองค่ะเพื่อสามารถปรับหรือเพิ่มระยะเวลาการนอน
Good Sleep Mode ใช่แล้วค่ะ
และที่สำคัญนะก็ยังสามารถปรับหรือลดอุณหภูมินะคะ เพื่อไม่ให้หนาวหรือร้อนจนเกินไปนั่นเองค่ะ เพื่อให้ท่านนะคะได้แบบว่าสดชื่นหลังจากการตื่นนอนนั่นเอง และส่วนในรุ่นวิวาดีนะคะ ก็ยังมีในส่วนของการ การประหยัดค่าไฟฟ้านะคะในช่วงกลางวันนะคะ
ใช่
ได้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงกลางวันนะคะและและ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงกลางคืนนะคะรวมทั้งหมด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และนอกจากนั้นยังมีแผ่นกรองกลิ่นคุณภาพสูงที่สามารถดูดซับกลิ่นควันบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสัตว์เลี้ยงหรือว่ากลิ่นควันบุหรี่หรือว่ากลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะสามารถดูดซับเข้าไปแล้วก็ให้ถ่ายเทมาเป็นอากาศที่บริสุทธิ์นั่นเองค่ะนี่ก็คือรุ่น
ใช่แล้ว วิวาดี้นั่นเองค่ะ
Vivaldi ใช่แล้วค่ะเทคโนโลยีที่พร้อมดูแลสุขภาพคุณนะคะพร้อมระบบ H Inverter นั่นเองค่ะและยังเหลืออีกรุ่นหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ สำหรับรุ่นต่อไป
ที่อยากจะ แนะนำเช่นเดียวกันนั่นก็คือรุ่น
รุ่น Super Max นั่นเองค่ะสำหรับรุ่น Super Max นะคะรุ่นนี้นะคะก็ได้มีในส่วนของการออกแบบด้วยสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกค่ะและที่สำคัญนะคะเขายังมีแผ่นยับยั้งเชื้อโรคหรือไวรัสนั่นเองนะคะที่สกัดจากสารชาเขียวนั่นเองค่ะและนอกจากนั้นนะคะประหยัดคุ้มค่าและที่สำคัญเนี่ยยังมีในส่วนของการประหยัดค่าไฟฟ้าในกลางวันนะคะถึง สาม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะและก็ในเวลากลางคืนก็สามารถประหยัดได้ถึง
ใช่แล้วค่ะ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ใช่แล้วค่ะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะคะสุดยอดจริงๆรวมทั้งหมดประหยัดไฟฟ้าได้สูงสุดถึง
หกสิบหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โหนอกจากนั้นยังไม่พอนะคุณ
ใช่ค่ะ
ยังเรายังรับประกันแผงระบายความร้อนนะคะนานถึงสามปีเต็มเลยทีเดียว
ทุกรุ่นเลยค่ะ
ใช่ยังไม่พออีก
ยังมีอีก
ยังสามารถประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้าทุกรุ่นจริงๆนะคะ
โอ้โห
ทั้งห้ารุ่นนะคะที่พวกเราได้ประชาสัมพันธ์ออกไปนะคะประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้าจริงๆนะคะทั้งห้ารุ่นนะคะก็จะอยู่ข้างหลังด้านหลังของพวกเราทั้งสองคนนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่มีคุณสมบัตินะคะที่โดดเด่นนะคะแตกต่างกันออกไปแต่ว่าดิฉันทั้งสองคนขอนอนยันยืนยันเลยว่าดีจริงๆคุณภาพจาก Samsung นี้เขาสุดยอดจริงๆนะคะที่สามารถดูแลสุขภาพของคุณนะคะ สามารถปกป้องคุณจากเชื้อไวรัสแล้วก็เชื้อแบคทีเรียได้ดีค่ะและก็นอกจากนั้นนะคะยังสามารถกำจัดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า นะคะได้สูงสุดถึง
สูงสุดถึงเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะคะโอ้โห เรียกได้ว่านะคะ นอกจากในการประหยัดไฟแล้วในคุ้มค่าในการใช้งานนะคะ ยังดูแลสุขภาพของทุกท่านอีกด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของวันนี้ค่ะ เราไม่ได้มาประชาสัมพันธ์ในส่วนของเรื่องเครื่องปรับอากาศจาก Samsung นะคะ วันนี้เลยนะคะ ทางด้านหน้าของดิฉันด้านล่างนี่เลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะ
ค่ะ
ที่ซื้อเครื่องปรับอากาศ
ขอเบรกไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเบรกไว้ก่อนนะคะขอเชิญประธานนะคะคุณเชิดชัยนะคะมอบของรางวัลค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะประธาน ประธานประธานบริษัทนะคะมอบของรางวัลค่ะ ขอเรียนเชิญประธานบริษัทมอบของรางวัลด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็กิจกรรมนะคะเรายังมีต่อไปจนถึงสามทุ่มเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ เดี๋ยวทางด้านหน้าเรายังมีของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลย และรางวัลชิ้นใหญ่ของเราค่ะ ก็ยังไม่ได้ออกไปไหนยังอยู่อยู่ตรงนี้เลย
ยังไม่ออก
ท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้ของรางวัลที่อยู่ด้านหน้าของเรานี้รีบเลยนะคะ รีบเขียนชื่อที่อยู่ลงคูปองแล้วก็หย่อนใส่กล่องรับชิ้นส่วนได้เลยค่ะ
อ่า
ตอนนี้ยังมีเวลาเหลืออยู่นะคะ และตอนนี้ที่ท่านนี้น่าคุ้นๆนะเมื่อวานนี้ รู้สึกว่าจะมาดูเครื่องปรับอากาศแล้วหรือซื้อไปแล้วแน่ๆเลย
ใช่ค่ะนี่ก็คือกิจกรรมนะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะกับร้านเสียงทิพย์ไฮเทคนะคะที่มอบอของสมนาคุณนะคะหรือว่าคืนกำไรสู่ลูกค้านั่นเองค่ะตอนนี้นะคะก็มีผู้โชคดีนะคะมารับ
เสียงทิพย์ไฮเทค
พัดลมกลับบ้านไปแล้วนะคะวันนี้
ใช่แล้วค่ะ รางวัลของเราพัดลมนั้นก็จะมีจำนวนถึงสิบเครื่องด้วยกันเลย และที่สำคัญเนี่ยรางวัลใหญ่ก็คือจะเป็นตู้เย็น แล้วก็
ค่ะไม่ว่าเป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าแล้วก็ไมโครเวฟ แล้วก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้าเสียงทิพย์ไฮเทคนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่ก็คือการประชาสัมพันธ์นะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะแล้วก็ ราคาถูกๆนะคะกับร้านเสียงทิพย์ไฮเทคนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนั้นค่ะยังได้ร่วมรับโชคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนีตู้เย็นของรางวัลด้านหน้าเรายังอยู่เลยค่ะ เมื่อกี้เป็นการจับแจกไปแล้วนะคะสองเครื่องด้วยกันเป็นพัดลมนี่เลย จากร้านเสียงทิพย์ไฮเทคนั่นเอง และนอกจากนั้นค่ะเขาก็ยังมีในส่วนของการจับแจกทุก ๆ เดือนอีกด้วยค่ะ ไม่ใช่เฉพาะแค่วันนี้จนถึงเดือนสิ้นเดือนนี้เท่านั้น
ใช่ แต่ว่าทุกๆเดือนนั้นอาจจะเป็นอย่างอื่นโปรโมชั่นอย่างอื่นนะคะแต่ว่าขอบอกเลยว่าร้านเสียงทิพย์ไฮเทคนั้นนะคะเขามีโปรโมชั่นทุกๆทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหไม่ว่าจะเป็นตึกใหม่หรือว่าจะเป็นสาขาแรกนั่นเองก็จะมีการให้บริการของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็นเครื่องเสียงต่างๆโหเรียกได้ว่าครบวงจรมากๆเลยนะคะสามารถมาหาได้ที่ร้านเสียงทิพย์ไฮเทคนั่นเองไม่ว่าจะเป็นอยู่ตรงนี้นะคะตึก Astar หรือตึกใหม่นั่นเองค่ะอย่าลืมเลยนะคะวันนี้นะคะพวกเราชาวคาราวาน Samsung ค่ะก็มามอบสิ่งดีๆให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศและก็โปรโมชั่นดีๆนะคะที่ร่วมกับร้านเสียงทิพย์ไฮเทคนั่นเองแล้ววันนี้นะคะกิจกรรมของเราเนี่ยก็ยังอยู่ให้ทุกท่านนะคะจนถึงช่วงเย็นกันเลยทีเดียวพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่มาเจอเจอกับพวกเราแล้วรีบนำลูกๆหลานๆนะคะมารับทานไอศครีมนั่นเองเลยวันนี้เราแจกไอศครีม
มาไม่แจกไม่ได้นะ นะในงานนี้มีผมคนเดียวที่ไม่เขียนเชื่อเลยเพราะผม ไม่มีเงินเสียค่าไฟแล้วผมมันเยอะแล้ว ครับสวัสดีครับเชิญนะคูปองกับพิตตี้สาวสวยนะ เชิญนะครับแวะเข้ามานะครับใครยังไม่มีคูปองมาเขียนนะครับใครอยากเล่นสวนสนุกก็ตามอัธยาศัย เขียนและใส่กล่องไว้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่แจกพัดลมอีกนะครับ ส่วนไอศครีมเชิญนะครับไอศครีมทางนี้นะ พี่น้องที่ซื้อสินค้าในตึก Astar อยากจะทานไอศครีมเชิญนะครับลูกหลานที่มาด้วยมากินไอศครีมเชิญนะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่เทศกิจนะมาช่วยอำนวยความสะดวกวันนี้นะ เดี๋ยวเรามีศิลปินเพื่อชีวิตเล่นเพลงให้เราฟังคละกันไปนะครับกับสลับกับการประชาสัมพันธ์นะครับนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองของน้องๆเข้ามาให้ความรู้นะครับ อาเชิญนะครับได้คูปองหรือยังครับคูปองกับสาวสวยนี่เลยนะฮะ ผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินกับลูกชายเขียน เขียนชื่อนามสกุลใส่กล่องรับชิ้นส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับ